ผมวิธีนะครับถอด อะไหล่มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับเราจะใส่ตัวใหม่นะครับ ก็เราก็ใช้สามขาแบบนี้นะครับ ในการหมุนดูดขึ้นนะครับ ก็ตัวที่เราซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นตัว ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ เจียให้เล็กลงเนาะ นะครับ ก็เจียตัวนี้ออกให้เล็กลง ให้มันเข้าบ่าร่องแบบนี้ได้ง่ายนะครับ เข้าตัวนี้ได้ง่าย เดี๋ยวผมจะลองเจียดู นะครับเดี๋ยวจะถอดดู นะครับว่าจะถอดได้ไหม นะครับ เดี๋ยวจะหมุนถอดดู ครับก็ เราก็ตั้งให้มันได้ตรงกลางนะครับแล้วก็หมุน ก็หมุนอย่างนี้ พอเราหมุนปุ๊บไอตัวขาตรงนี้มันก็จะสามขาตรงนี้ก็จะดูดขึ้นนะครับ ดูดตัวไอ ตัวข้อต่อนะครับ ของเครื่องซักผ้ากับถังนะครับ มอเตอร์กับถัง ครับเราก็จะยกไปใส่ตัวใหม่ เวลาเราซื้อมามันจะไม่มีไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมอเตอร์ใหม่มันจะไม่มีตัว ตัวล็อกเบรกตัวข้อต่อนะครับ มันก็จะมีมาแบบนี้เพียวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์มือสองอาจจะมีนะครับ นะครับมันก็ค่อยหมุนออก นะครับ ก็ขันออกไป นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เราก็จะเห็นว่ามอเตอร์มันจะถูกดูดขึ้นนะครับ มันจะถูกยกขึ้น แล้วก็จะหลุดออก นะครับ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปทำดูนะครับ ใคร ที่เอาอุปกรณ์อะไรออกยากๆนะครับ ก็ก็ลองทำดู นะครับ มันก็จะ ออกได้ง่ายอยู่นะครับ ก็ถือว่า ถือว่าง่ายเลยแหละ นะครับ เดี๋ยวก็ จริงๆไอตัวข้อต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่ไปนะครับ จะลงรูไม่ได้ <coughs> ตัวนี้นะครับ เกลียวมันก็จะยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็หาอะไรมาลอง นะครับ ก็ ก็จะขึ้นได้ระดับหนึ่ง <coughs> เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะง่ายขึ้น นะครับ ตัวปอกเขา ทีนี้เราก็จะยกตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ชุดนี้เข้าไป นะ ก็ เดี๋ยวมันก็จะมีปอกยางอยู่เนาะ ไม่รู้เขาไม่ให้ตัวนั้นมานะครับปอกยางถ้าไม่ให้ปอกยางมาด้วยมันก็จะง่ายนะครับ ตัวก็ต่อยางไม่ให้มาเลยนะครับ มันก็จะยาก นะครับ ไม่มี นะครับ บางร้านก็จะมีให้นะครับ ก็ร้านนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีตัวปอกยางมาให้มันก็จะยากครับถ้าเราไม่มีปอกยางก็จะใส่ไม่ได้ นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ นะครับ